ปฏิเสธแต่แรกเลยใช่ไหม ตำรวจตรวจตรวจฉี่ไหม
ตรวจครับ
ไม่มี
ไม่มี
แล้วเราไม่รู้เพื่อนเราเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรอ
ไม่รู้ครับผม
แล้วตอนนี้เพื่อนเราโดนอะไร
ก็โดนตัดสินไปสี่ปีครับ
สี่ปีแล้วเราไปอยู่ในเรือนจำกี่ปี
หนึ่งปีครับผม
หนึ่งปีนะสามร้อย
ครอบครองยาเสพติด
เพื่อจำหน่ายหรือครอบ
ครอบครองเพื่อจำหน่ายแล้วก็
เพื่อจำหน่ายเพราะน้ำหนักมันเยอะ
อ่าร้อยสิบสี่
ร้อยสิบสี่เมตร
อ่า
มีกระสุนปืนด้วย มีเครื่องกระสุนอีก คนซื้อยืนยันว่าไม่ใช่เขาตั้งแต่แรกแล้ว
น้องๆมองกล้องน้อง
โอเคครับขอบคุณครับ แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ